ชาวลัคนาราศีธนูในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มีนาคมนี้ ดาวพุธเดินถอยหลังในเรือนสหัชชะของท่าน ทำให้การสื่อสารกับพี่น้องและเพื่อนฝูงมีความสับสน ข้อความอาจจะส่งไปผิดคน การนัดหมายอาจมีการเข้าใจผิด การเดินทางในชีวิตประจำวันอาจพบเจออุปสรรค ขณะเดียวกัน ดาวพระเกตุโคจรยกย้ายเข้าสู่เรือนสุภะนำการปฏิวัติทางความคิดและความเชื่อมาสู่ท่าน สิ่งที่เคยยึดมั่นมาตลอดอาจถูกตั้งคำถาม ท่านอาจหลงไหลในเรื่องที่ไม่เคยสนใจมาก่อน หรือมีประสบการณ์เดินทางที่เปลี่ยนมุมมองของท่าน รายละเอียดติดตามคลิปเต็มค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เรามาดูกันค่ะว่า ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มีนาคม 2568 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มีนาคม 2568 นี้ หากไม่นับการโคจรยกย้ายของดาวจันทร์ ก็จะมีการโคจรยกย้ายของดาวพุธกับดาวพระเกตุคือ วันที่ 16 มีนาคมเวลา 16:34 น.ดาวพุธเดินถอยหลังจากราศีมีนไปสถิตณราศีกุม และวันที่ 28 มีนาคมเวลา 2:46 น.ดาวพระเกตุโคจรยกย้ายจากราศีกันย์ไปสถิตณราศีสิงห์ เรามาไล่เรียงกันนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนี้ ดาวพุธเดินถอยหลังในเรือนสหัชชะของท่านค่ะ เรือนสหัชชะเกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การเดินทางระยะใกล้ๆ และความสัมพันธ์กับพี่น้องหรือคนใกล้ชิด ดังนั้นช่วงนี้ท่านก็น่าจะต้องระมัดระวังในเรื่องเหล่านี้เป็นพิเศษค่ะ อย่างในเรื่องของการสื่อสารนะคะ ก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิดขึ้นได้ง่าย ข้อความอาจจะถูกตีความผิดหรือว่าส่งไปผิดคนหรือว่าอีเมลหรือเอกสารสำคัญก็มีเกณฑ์จะสูญหายค่ะ อย่างเช่นว่าท่านส่งข้อความสำคัญให้กับเพื่อนนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้รับข้อความนั้นหรือว่าเข้าใจความหมายคนละอย่างจากที่ท่านตั้งใจค่ะ ดังนั้นก็น่าจะต้องใช้วิธีอื่นในการสื่อสารนะคะ เช่น โทรคุยกันโดยตรงหรือว่าพูดคุยให้ชัดเจนขึ้นค่ะหรือถ้าหากว่าท่านเป็นชาวลัคนาราศีธนูที่ทำงานด้านการเขียนหรือการสอนก็กลายเป็นว่าผลงานต้องแก้ไขมากกว่าปกตินะคะก็ถือเป็นโอกาสที่จะได้ทบทวนได้พัฒนาทักษะการสื่อสารให้ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นค่ะแต่ว่าโดยพื้นฐานชาวลัคนาราศีธนูเป็นคนที่ตรงๆนะคะท่านก็อาจจะรู้สึกอึดอัดบ้างที่จะต้องระมัดระวังคำพูดหรือว่าต้องอธิบายซ้ำๆนะคะแต่ก็เอาล่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะช่วงนี้ดวงดาวมันเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ นอกจากนี้นอกจากเรื่องการสื่อสารนะคะในเรื่องความสัมพันธ์กับพี่ๆน้องๆกับคนใกล้ชิดก็น่าจะมีประเด็นเก่าๆให้กลับมาให้ต้องจัดการค่ะอย่างเช่นว่าท่านได้รับโทรศัพท์จากญาติพี่น้องที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานนะคะก็โทรมาคุยกันเรื่องปัญหาในอดีตหรือว่าเขามาขอความช่วยเหลือจากท่านนะคะซึ่งก็น่าจะทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดอยู่พอสมควรหรือถ้าหากว่าเป็นจังหวะจะสงกรานต์ครอบครัวมารวมตัวกันก็น่าจะต้องคุยกันในเรื่องประเด็นเก่าๆค่ะนอกจากนี้ในด้านของการเดินทางนะคะ ช่วงที่ดาวพุธเดินถอยหลังการเดินทางในชีวิตประจำวันอาจจะมีความล่าช้ามีความติดขัดทำให้ต้องเปลี่ยนแผนโดยกระทันหันค่ะไม่ว่าจะรถติดรถเสียหรือว่านัดกันผิดเวลานะคะดังนั้นก็ขอให้วางแผนล่วงหน้าแล้วก็เผื่อเวลาเพิ่มขึ้นค่ะ ฉัตรขอสรุปในส่วนของดาวพุธนะคะคือช่วงนี้มันก็จะมีความสับสนอยู่พอสมควรละค่ะแต่ชาวลัคนาราศีธนูที่พื้นฐานเป็นคนจริงใจเป็นคนมองโลกในแง่ดีก็จะทำให้ท่านผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดีค่ะ ทีนี้นอกจากอิทธิพลของดาวพุธแล้วก็ยังมีอิทธิพลของดาวพระเกตุที่โคจรยกย้ายเข้าสู่เรือนสุภะของชาวลัคนาราศีธนูนะคะโดยที่ดาวพระเกตุจะย้ายมาอยู่ในเรือนนี้ตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคมแล้วก็อยู่ไปถึงวันที่ 22 พฤษภาคมเรียกว่าเกือบ 2 เดือนเลยละค่ะสำหรับเรือนที่ 9 เรือนสุภะเนี่ยนะคะเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อปรัชญาชีวิตการศึกษาระดับสูงรวมทั้งการเดินทางไกลดังนั้นช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ สิ่งที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นว่าในด้านความเชื่อในด้านปรัชญาชีวิต ก็คือท่านน่าจะเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งที่ท่านเคยเชื่อเคยยึดถือค่ะ อย่างเช่นท่านเป็นชาวลัคนาราศีธนูที่ทำธุรกิจนะคะ ที่ผ่านมาท่านอาจจะยึดมั่นแนวคิดเรื่องความสำเร็จ ทางวัตถุยึดเรื่องเงินเป็นสิ่งใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าท่านก็เกิดไปเข้าร่วมสัมมนาหรือได้ยินจากทางYouTube นะคะ มีประโยคนึงบอกว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดจากสิ่งที่คุณได้รับ แต่วัดจากสิ่งที่คุณให้ โอ้โห เป็นยังไงคะ ประโยคนี้ก็น่าจะได้จุดประกายให้ท่านมองชีวิตในมุมที่แตกต่างไปจากเดิมค่ะ หรือถ้าหากว่าท่านเป็นชาวลัคนาราศีธนูที่เป็นอาจารย์สอนวิทยาศาสตร์ สายนี้เขาก็ต้องเน้นเหตุเน้นผลใช่ไหมคะ ก็ปรากฏว่าท่านก็ได้เจอประสบการณ์ทางจิตวิญญาณที่อธิบายไม่ได้ ท่านก็เริ่มเปิดใจกับมิติอื่นๆของชีวิตที่ท่านเคยมองข้ามไปค่ะ และถ้าเป็นในด้านของการศึกษาหรือเรื่องความรู้ต่างๆนะคะ ท่านอาจจะได้พบว่าท่านสนใจในสายวิชาที่ท่านไม่เคยคิดถึงมาก่อน หรือว่าท่านได้พบว่าวิธีการเรียนรู้แบบเดิมๆมันไม่ตอบโจทย์ ท่านต้องเปลี่ยนการเรียนรู้แบบใหม่นะคะ เช่นท่านเรียนหนังสือสาขาหนึ่งอย่างจริงจังเลยนะคะ แต่แล้วท่านก็ได้ไปออกค่ายหรือได้ไปร่วมกิจกรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาที่เรียน แต่ท่านได้พบว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ท่านหลงไหลอย่างจริงจังมากกว่านะคะ บางทีท่านอาจจะตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางการศึกษาไปเลยก็ได้ หรือถ้าที่ผ่านมานะคะ ท่านไม่ชอบเรื่องการเรียนออนไลน์ ท่านแบบจะต้องเรียนแบบเจออาจารย์เรียนแบบตรงๆนะคะ ปรากฏว่าท่านก็ได้ค้นพบว่าท่านก็สามารถเรียนออนไลน์ได้สะดวกกับตัวท่านมากกว่า ในด้านของการเดินทางชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปยังสถานที่ที่ท่านไม่เคยคิดจะไปค่ะ เช่นท่านได้รับโอกาสได้ไปทำงานหรือไปเที่ยวในสถานที่ที่ไม่เคยอยู่ในลิสต์ของท่านนะคะ แต่ปรากฏว่าประสบการณ์นี้ก็กลับเปลี่ยนชีวิตของท่านในทางที่ดีอย่างไม่คาดคิดค่ะ หรือแม้แต่ท่านได้ลองชิมอาหารจากวัฒนธรรมอื่นที่ท่านไม่เคยลองนะคะ ก็ทำให้ท่านเกิดการเรียนรู้เกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นค่ะ ฉัตรขอสรุปนะคะในจังหวะที่ดาวพระเกตุโคจรยกย้ายเข้าสู่เรือนสุภะของชาวลัคนาราศีธนูตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 22 พฤษภาคม นี่เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตทางปัญญาที่ก้าวกระโดดค่ะชาวลัคนาราศีธนูเป็นนักผจญภัย เป็นนักแสวงหาโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ดังนั้นช่วงนี้เหมาะมากที่ท่านจะเปิดใจให้กว้างขึ้นไปอีกนะคะ ทำให้ท่านได้ค้นพบโลกใหม่ที่ทั้งน่าตื่นเต้นและให้ข้อคิดที่ลึกซึ้งค่ะ
ชาวลัคนาราศีธนูคะ นอกจากในประเด็นที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว ดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวที่สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกและส่งผลต่อจังหวะชีวิตของเรา จะโคจรผ่านราศีต่างๆ สร้างอิทธิพลที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลา มาดูกันค่ะว่าในช่วงนี้ท่านจะได้รับผลกระทบจากดาวจันทร์อย่างไรบ้าง
วันที่ 16 ถึง 18 มีนาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีตุล เป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเรื่องการเงิน โชคลาภ รายได้พิเศษหรือผลประโยชน์ที่ไม่คาดคิด รวมถึงได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายทางสังคมค่ะ วันที่ 19 ถึง 21 มีนาคมดาวจันทร์สถิตณราศีพิจิก ขอให้ระวังอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดนะคะ ท่านอาจจะรู้สึกกังวลหรือว่าหมดกำลังใจได้ง่าย และให้หลีกเลี่ยงการเสี่ยงโชคหรือว่าการตัดสินใจเสี่ยงๆต่างๆค่ะ วันที่ 22 กับ 23 มีนาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีธนู ท่านจะสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีพลังในการทำสิ่งต่างๆ มีเสน่ห์ดึงดูด ก็เหมาะสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ เหมาะสำหรับการพัฒนาตนเองหรือว่าพัฒนาภาพลักษณ์ค่ะ วันที่ 24 กับ 25 มีนาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีมังกร การเงินอาจจะมีความไม่แน่นอนค่ะ หรือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดนะคะ วันที่ 26 กับ 27 มีนาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีกุม ขอให้ระมัดระวังในเรื่องการสื่อสารในเรื่องการเดินทางค่ะ แต่ก็มีเกณฑ์ว่าชาวลัคนาราศีธนูจะมีโอกาสได้เรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์นะคะ เป็น 2 วันที่เหมาะสำหรับการวางแผนระยะยาวค่ะ วันที่ 28 กับ 29 มีนาคมดาวจันทร์สถิตณราศีมีน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในบ้านในครอบครัวนะคะ แต่ก็น่าจะมีความสุขต่างๆในครอบครัวแหละค่ะ แล้วก็มาถึงวันที่ 30 กับ 31 มีนาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีเมษ เป็นจังหวะที่ดีในการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่หรือว่ามีความมุ่งมั่นในการสร้างผลงานนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับความคิดสร้างสรรค์สำหรับความรัก รวมทั้งก็มีเกณฑ์ว่าชาวลัคนาราศีธนูจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับบุตรหลานค่ะ
หลังจากที่เราได้เห็นถึงอิทธิพลของดาวจันทร์ที่มีต่อชีวิตประจำวันของเราแล้ว ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2568 ได้แก่ วันที่ 16 วันที่ 17 วันที่ 22 วันที่ 23 วันที่ 24 วันที่ 29 วันที่ 30 และวันที่ 31 มีนาคมค่ะ
ก่อนจากกันหากชาวลัคนาราศีธนูต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ
สุดท้ายนี้ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ และฉัตรขอกราบอวยพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุขสดชื่น สุขภาพแข็งแรง มีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็ง พร้อมรับพลังงานดีๆ ที่จะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิต ตลอดช่วงเวลานี้และตลอดไปค่ะ